ใส่เกลือค่ะ ค่ะพบกับวรัณยา channel นะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะวันนี้เราจะทำน้ำพริกมะขามนะคะ แบบผัดนะคะวันนี้เราจะทำแบบผัดนะคะวัตถุดิบก็จะมีมะขาม มะขามอ่อนอันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วค่ะล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือแล้วแล้วก็หั่นพร้อมโขลกนะคะ แล้วก็จะมีหมูสับ อันนี้หมูสับนะคะ ถ้วยหนึ่งแล้วก็มีพริกแดงจินดาแล้วก็พริก ขี้หนูนะคะ อันนี้ไว้โขลกนะคะ อันนี้ก็พริกขี้หนูอันนี้เราเอาไว้โรยลูกโดดสำหรับเป็นลูกโดดนะคะ แล้วก็จะมีหอมหอมแดง มีกระเทียมกลีบเล็กนะคะอันนี้เราใช้กระเทียมไทยวันนี้ นะคะใครจะใช้กระเทียมใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วก็จะมีกุ้งแห้งอ่ากุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้ง แล้วเราจะโขลกนะคะแล้วก็จะมี กะปิอันนี้กะปิเราย่างแล้วค่ะ กะปิย่างใบตอง อ่ะเครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บ มีเกลือมีน้ำปลามีน้ำมันสำหรับ เดี๋ยวเราจะไปทำ เราจะไปโขลกมะขามค่ะ เราจะแบ่งโขลกนะคะโขลกทีละหน่อยก่อน อันนี้เราทำเยอะ ใส่เกลือค่ะใส่เกลือไปก่อน เรื่อยๆค่ะ ค่ะแห้งก่อนนะคะโขลกกุ้งแห้งก่อน ใส่กุ้งแห้งลงไป เราจะทำสูตรโบราณนะคะ กุ้งแห้งนะคะอันนี้ เราจะมาโขลกพริกต่อเลยค่ะ โขลกพริกต่อค่ะ สากหักเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ซื้อเลย ใส่กระเทียมค่ะกระเทียมจีบเล็กใส่ลงไป ใส่หอมค่ะ หอมแดง เดี๋ยวเราจะใส่กะปิค่ะ ปิ ขึ้นมา หอมกะปิ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่มะขามที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่มะขามลงไป ใส่กุ้งนะคะ กุ้งที่เราโขลกไว้อะค่ะ กุ้งแห้งที่เราโขลกไว้ เป็นผง กุ้งแห้งนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ปลานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวช่วงที่เราไปผัดถ้าไม่อร่อย ไม่ได้รสชาติเราจะปรุงอีกรอบหนึ่งนะคะ ผัดแล้วเราก็จะ ชิมปรุงรสอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ ใส่เบื้องต้นไว้ก่อน ใส่หมูสับค่ะ ใส่หมูสับใส่หมดเลย เยอะ อ่ะ เดี๋ยวโขลกทีหลัง ล้นครกเลย มันเยอะ ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปผัดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนของที่เราโขลก เดี๋ยวเราจะไปผัดกันนะคะ เยอะค่ะ เยอะ ทำไป ให้น้องๆทานด้วย เดี๋ยวเราใส่น้ำมัน พืชลงไปนะคะ น้ำพืชสำหรับ ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ แล้วเราผัดไปสักพักเราจะใส่น้ำนะคะ เพื่อจะให้เนื้อหมู มันนุ่มนะคะ ไม่ให้มันกระด้างนะคะ นุ่มอร่อยนะคะสักพักหนึ่งผัดไปก่อนค่ะ จะใส่น้ำเราจะใส่น้ำลงไปนะคะก็น้ำล้างครกนี่แหละค่ะ ที่เราโขลกนี่แหละค่ะ ผัดนะคะ ผัดจนน้ำแห้ง ใช้ไฟกลางนะคะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูค่ะ ใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงค่ะ ค่ะ น้ำปลาใส่อีกค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ลูกโดดนะคะ ใส่ลูกโดดค่ะ ช่วงที่เราผัดท้ายๆเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะเราไม่ได้ใช้ไฟกลางนะคะ น้ำพริกมะขาม